ครับวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง vlogvacation นะครับ วันนี้เราก็เป็นวันที่เอ่อเราเนี่ยมาที่งานโรงเรียนลูกนะครับ ซึ่งเป็นงานเอ่อ Merry Christmas and Happy New Year สองพันยี่สิบห้า นะครับ ที่โรงเรียนสารสาสน์วิเทศคลองหลวง วันนี้ก็เอ่อมาตอนเช้าเลยครับ แต่เป็นเช้าวันเสาร์คนก็จะเยอะหน่อยนะฮะ เราก็จะเห็นว่ามีร้านรวงเปิดเยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่งเป็นร้านที่เอ่อมีทั้งแม่ค้าจากภายนอกเนี่ยก็มาตั้งบูธนะครับ รวมถึงเอ่อพี่ๆนะครับ มัธยมเนี่ยก็มีมาตั้งบูธตาม เอ่อทางนะครับค่อนข้างเยอะ แล้วก็อันนี้เป็นหอประชุมใหญ่ครับ เซนต์แอนโทนีนะฮะ ซึ่งเขาก็จัดเอ่อต้นคริสต์มาสนะครับ สวยงาม
สามารถที่จะแลกคูปองได้สองจุดค่ะ คือจุดที่หนึ่งนะคะ หน้าโรงอาหารสองและจุดที่สองคือสนามบาสค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาแสดงตรงนี้นะลูกมิลินแสดงหอประชุมใหญ่
ค่ะในส่วนนะคะของร้านอาหารต่างๆนะคะ เด็กๆนะคะได้ลงมือปฏิบัติจริงทำจริง และนะคะในส่วนของสนามบาสค่ะ
ดอนบอสโก
บริเวณสนามบาสนะคะ
ผมว่าวันนี้คนเยอะเป็นพิเศษนะ อ่า นี่ก็เด็กมาออกบูธกิจกรรมนะครับ ให้น้องๆได้ร่วมสนุกกัน เก็บขาด้วยกับขาด้วย ตัวย่อของโรงเรียนนี้คือ เอส ดับเบิลยู เค นะฮะ อันนี้เรากำลังเดินไปที่ห้องเรียนของน้องมลินนะครับ ที่อยู่ด้านหน้าของโรงเรียน นะระหว่างทางก็จะมีบูธกิจกรรมต่างๆเยอะนะครับ เราถึงมหาลัยเนี่ยมาออกร้านมาแนะนำโปรแกรมด้วยนะครับ อันนี้เป็นบูธเสี่ยงดวงชิงโชคไม่สิ ซี เอ็ม ซี ทำนายดวงนะฮะ นะเดี๋ยวเดินไปหามิลินก่อน
นี่ก็มีซุ้มแนะนำการศึกษานะครับสำหรับเด็กที่กำลังจะจบม หก ที่นี่นะฮะ
ยังไม่ถึงสี่เก้าเลย อ่าและครูมีผู้ติดตามใน ไอ จี เอ้ย TikTok เนี่ยกี่คน ล้านสอง ว้าว ถูกไหมครับพี่มาเวล
อ่าอันนี้คุณนายแม่นะฮะ แต่งตัวสีแดงแข่งกับหลาน
ดีให้ตอบอีกทีเลย
ไปรับก่อนรับก่อน ด้านหลังโรงเรียนก็มีกิจกรรมเต้น cover dance นะฮะอันนี้เป็นของพี่ๆมัธยม วันนี้กิจกรรมมันแน่นจริงๆ เดี๋ยวพาไปดู ไม่เดี๋ยวนี้เด็กสมัยนี้เก่ง ก็หลังจากรอไปสักพักนะครับ ก็ใช้เวลานานนิดนึงนะฮะเราก็ คิดว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปรอในหอประชุมดีกว่านะครับเป็นหอประชุมดอนฟอสโกนะฮะของโรงเรียนซึ่งเป็นหอประชุมใหญ่ แม่นะครับเดินมากับ
เหนื่อยใช่ไหม
ภรรยานะฮะ ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย เดี๋ยวพาไปดูครับข้างในก็ ตอนนี้ยังมีกิจกรรมอยู่นะครับซึ่งเป็นกิจกรรมของชั้นอื่นนะฮะตอนนี้ที่ผมเข้าไปเนี่ยน่าจะเป็นกิจกรรมของปหนึ่งนะฮะ
ก็เป็น ของห้องอื่นแสดงก่อนนะแสดงตอนเที่ยงแต่ตอนนี้ก็เข้ามารอกัน
ของมิลินเนี่ยอยู่ปสาม ห้องสองนะครับ ก็ต้องรอนานเลยเหมือนกันนะครับเราก็นั่งรอตรงนี้แอร์เย็นๆดีกว่าไปรอข้างนอกครับ ดูกิจกรรมไป
There was a goat who had seven little kids.
มาครับได้ เวลาที่เรารอคอยแล้วครับมิลิ นขึ้นเวทีแล้วนะฮะ ในช่วงแรกเนี่ยก็จะเป็นการแสดง ของเด็กๆนะครับเป็นการแสดงนิทานนะครับที่ผมจำได้เนี่ยลูกสาวบอกว่าเป็นการแสดงเกี่ยวกับ แกะ กับกระทิงหรือหมาป่าเนี่ยผมจำไม่ได้เนาะ
One day, she goes to the wood to get food.
ข้อดีของโรงเรียนนี้คือเวลาขึ้นการแสดงเนี่ย
Open the door if the wolf
เขาจะใช้ภาษา อังกฤษทั้งหมดเลยนะครับ
will eat
ในการเล่าเรื่องราวนะครับมี narrator ในการเล่า
His brother
ซึ่งอย่างอย่างงานวันนี้เนี่ย
Worry about us.
ก็จะมี narrator นะครับ สามสี่คนนะครับแล้วก็มิลิน
Safe. The wolf came and knocked at the door.
อ่าตอนนี้มิลินกันจะพูดนะฮะเป็นเป็นแพะนะถ้าผมจำได้เป็นแพะ พูดยังลูก
Knock, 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 open the door.
พูดสิลูก
I have something for you. We will not open the door.
เอ้พูดแล้ว
Our mother word is up. No, you are a wolf.
เนาะก็แสดงไปอย่างเงี้ยครับ
The wolf ran away to a shop to make his toy song
เรื่องราวก็ค่อนข้าง ยาวพอสมควรนะครับแล้วก็เดี๋ยว part ต่อไปเนี่ยเป็น
and went back to the goat house.
part ของการเต้นแหละ งานถนัด
Knock, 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 open the door. I am your mother. If if you are mother, put your food on the window. Okay. This is great. Then the wolf went to the goat house. Inside the oven. I go to the kitchen. It's high in the cupboard. I be under the Mother, we are fine. Go and bring me some large stone. Okay, mother.
เรื่องราวก็จบลงประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยว part ต่อไปเนี่ยจะเป็น part ของการเต้นนะครับ
They put this stone in Music, please.
โอเค มากันเลย ห้องนี้ค่อนข้างเยอะนะคน ผมดูก่อนหน้านี้เนี่ย บางห้องเนี่ยหลงเหลงมากนะครับ แต่ว่าห้องสามทับสองนี่คนเยอะมาก อ่า ตรงนั้นฮะมิลิน อยู่ตรงกลางนะครับ หน้าขาวสุดเลย อ่าปะเจือปะเจืออ่าปะเจือปะเจือมาอ่าฮะอ่าฮะ ก็เป็นเพลงฮิตเนาะ ผมฟังมาหลายๆห้องก็ใช้เพลงนี้เยอะ อืม เรื่องการเต้นนี่มิลินชอบมากนะครับ ทุกครั้งที่มีการแสดงเนี่ย มิลินก็จะ อาสายกมือนะครับ รวมถึงการเป็นดรัมเมเยอร์ด้วย ดูสเต็ปซะก่อน เต้นแรงกว่าเพื่อนเลยนะ ทำไมจะไปอยู่หลังเนี่ย ต้องอยู่ข้างหน้าแล้วเต้นแรงขนาดนี้ มา อ่าฮะ อ่าฮะ ดูไปเรื่อยนะครับ เพื่อนๆว่ามิลินเต้นดีไหม ผมว่าดีนะ feeling มาเต็มอะ นี่เห็นไหม ดูหน้าสิ ดูหน้าสิ inner มาเต็มจริง ก่อนขึ้นเวทีนี่อาม่าก็บอกว่านี่ทำเต็มที่นะหลาน เต็มเต็มที่นะลูก ไม่ผิดหวังจริง นี่เพลงเพลงที่สองอันนี้ นี่เป็นไง บอกว่าเต้นดีนะ ปีนี้เต้นดีกว่าปีก่อน ปีหน้ายืนหลังนี่โกรธนะเนี่ย บ้า โอ้โห โยกขึ้นหน้าโยกหลัง เอ้ย เสียงเพลงหนึ่งก็มันนะ เพลงหลัง มีสามเพลง มาแล้ว เพลงที่สาม ยิ้มเลยชอบเพลงนี้ อืม โอ้โหเป็นไง เด็ด การออกแบบท่าเต้นปีนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ดูไม่น่าเบื่อ <laughs> ต้องอยู่หน้านะผมอะ แอบเคือง เอาครับ จบกันไปเรียบร้อยครับสำหรับการเต้นการแสดงของปีนี้นะฮะ
แล้วนะคะ
เป็นการแสดงในกิจกรรม Merry Christmas and Happy New Year ของน้องมิลินนะครับ
One, two, three.
สวัสดีค่ะ โอเค thank you
We wish you
You Merry Christmas
We wish you a Merry Christmas.
อืม
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
เย้ Happy New Happy ครับ Happy ครับ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งค่ะ สามทับสองนะคะอ่ะเด็กๆมานั่งด้านหน้าแล้วก็รอถ่ายรูปนะคะ
สามทับสองนะฮะ
ตอนนี้ก็แสดงเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวไปรับลูกก่อน อยู่หลังเวที แดดตอนนี้ร้อนมากเลย ลูกก่อนนี่
อ่ะมาถึงแล้วครับ
รวมตัวกันหลังเวทีนะ
ก็หลังจากแสดงเสร็จนะครับน้องๆ
อยู่ไหนเอ่ย มิลิน
สามทับสองเนี่ยก็จะลงมาด้านล่างนะครับ
นี่ไงมิลินเจอแล
ผู้ปกครองก็จะมารออีกด้านหนึ่งนะฮะ
้ว
อ่า เจอแล้วครับ
เป็นไงลูก
สาวสวยของเรา
เป็นไง โอ้ยเก่งเก่งจังเลยลูก
ไงจ๊ะ <laughs>
เอาอะไร
เห็นไหมอาม่าเสื้อแดงพอกับมิลินเลย
ไปอันนี้ไหม
สาวๆเจอกันละ
ไปหาคำเค้กทันทีที่คำเค้กอยู่นี่
<laughs> คือคลืนคือคลืนเวลาสาวๆเจอกัน
ไป
จ๋า
ป้า ลองไปเล่นบ้านลมตรงนู้นได้ไหม
บ้านลมเหรอเป็นมีเป็นของโรงเรียนไหม
อ่า
ได้มั้ง
วันนี้เสียงผมจะอุ้ยหน่อยนะ เพราะว่าไม่ค่อยสบายเท่าไหร่
ไปไหนเนี่ยลูกไปไหนกัน อ้าวไหนอะอะไรอะ ที่ต่ออ๋อ มันมีรอบนี่
ต้องไปซื้อตรงนู้น
อยากจับไหมอยากสมไหม สมไหมไปซื้อปองเอาป่ะ ไม่เอาเหรอลูก ไม่สุ่มเหรอ เผื่อได้หมี
อยากไปซื้อขนมตรงนู้นอ่ะ
เรียกมาก่อน
อืมอันนี้ก็ขนมอะไรไม่รู้ผมผมจำชื่อไม่ได้อ่ะ มันคือขนมแบบเหมือนเป็นข้าวโพด
หมดแล้ว
ขนมข้าวโพดอ่ะแล้วก็ไปไปใส่ก๊าซอะไรสักอย่างให้มันมีควันเนาะของไปลิงควันหมดละ เดี๋ยวเด็กๆก็ชอบแหละผมว่าของแบบนี้มันดูแปลกๆนิดนึง
ควันไปไหนมาแล้ว
ก็หลังจากกลับมานะครับผมก็ให้ลูกมาลองเต้นท่า เพลงคิดนะฮะ ก็ยังโอเคอยู่นะ ฝึกไว้ฝึกไว้ลูก เย่ ก็เดี๋ยวว่าจะเอาไปทำคลิปตัดต่อนะครับตรงนี้ เล่นหลายๆสถานที่ เดี๋ยวลองไปดูที่ต่างประเทศด้วย นี่ผมก็เลยเลยให้ลูกเนี่ยมาเต้นเต็มเพลงเนาะดูว่า ท่าเป๊ะไหม ยังเหมือนเดิมไหมไม่ใช่ลงเวทีมาลืมซะแล้ว ยังได้อยู่ นี่ไง อืม เดี๋ยวต้องส่งไปเรียนแล้วมั้งเนี่ย อันนี้รำมวยไทยนะฮะ อาปะจาปะจาอาปะจาปะจา มีเสียงมอไซค์ด้วย อ่าฮะอ่าฮะ อืม เอาแข็งแรงหน่อยลูกแข็งแรงหน่อย แข็งแรงแรงหน่อยลูก อืม ก็ดูเขามีสมาธิในการเต้นนะครับ ก็ทำให้เด็กมีสมาธิแหละผมว่า ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เนาะ เต้นก็เป็นส่วนหนึ่ง อันนี้ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งนะครับที่ เต้นบนเวที เขาจะว่าน่าจะเป็นเพลงแรก ก็ต้องขออภัยนะ เพราะว่ามันมีเสียงรถมอเตอร์ไซค์เข้ามาเรื่อยๆนะ เพราะว่าผมเต้นอยู่ที่สวน อืม นี่ ท่าได้อยู่นะ เต้นแข็งแรง แต่ว่าอาจจะมีจังบางจังหวะแบบ ยังยังอาจจะไม่ลงล็อกในการก้าวนี่ไง เป็นเพลงสุดท้ายนะครับ ผมชอบท่าเต้นเพลงนี้นะ เพราะว่าเต้นการออกแบบท่าเต้นน่าน่ารักดี อืม ดูเขามีความสุขในการเต้นนะครับ วันนี้ปากแดงนะลูก เต้นไม่แรงแดงไว้ก่อน สำหรับการแสดงปีนี้ของมิลินก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ยังไงก็รบกวนฝากติดตามช่องของเราด้วยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ครับสำหรับการแสดงปีหน้าครับ สวัสดีครับ